สวัสดีค่ะ พบกับ Audrey on air นะคะ วันนี้นะจะพาทุกคนค่ะมาลองกิจกรรมใหม่ก็คือการปีนผาจำลองนะคะ ก็จะเป็น climbing ค่ะ ที่นี่นัทอยู่ที่พร้อมพงษ์นะคะ ที่ the requet club ค่ะ แล้วตอนนี้นัทเคยปีนผามาแล้ว แล้วนัทก็มีน้องป่าน อันนี้นัทจองน้องบีเลไว้นะคะ เดี๋ยวเขาจะมาสอนใช้อุปกรณ์ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ
เอ่อหลักๆเลยคือมีตัว harness แล้วก็มีรองเท้า harness ไว้เป็นเป็นเข็มขัดรัดเอวแล้วก็รองเท้าปีนหน้าผาโดยเฉพาะยางข้างหน้ามันก็จะแตกต่างกับปกติแล้วมันก็จะบีบที่ปลายเท้านิดนึง
รองเท้านี่นะคะ มันจะต้องมันจะต้องคับกว่าปกติ
ปกติให้นิ้วงอ
ให้นิ้วมันงอเข้าไป มันช่วยเรื่องอะไรอะคะ
เหยียบไปพวกตัวเล็กๆได้อะค่ะ
อ๋อ
ขาซ้ายก็มาในห่วงใหญ่แล้วห่วงเล็กข้างหน้าโอเคแล้วเดี๋ยวหนูเอาอันนี้เพิ่มเติมชอล์กเผื่อเก็บไว้ข้างหลังเลยก็ได้ค่ะ
โอเค
ใช้คนเดียว
โอเค ไปปีนผาข้างล่างกันค่ะ นี่คือผาจำลองของเรานะคะ นี่ก็จะเป็นโซนแบบ beginner น้องป่านรออยู่แล้ว โอเค เดี๋ยวน้องป่านจะมาอธิบายวิธีการปีน
คนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าต้องใช้แขนดึงมันก็ทำให้เมื่อยมือได้ก็คือใช้ขาถีบตัวเองขึ้นไปแล้วก็เราจะมีเลเวลของมัน
พร้อมแล้ว
โอเค พี่นายปีนสีเดียวเลยไหมคะหรือว่าสองสี
โห
หรือว่าพี่ปีนได้นะ
ลองก่อนนะ <laughs> ลองก่อนนะ
เดี๋ยวอันนี้ตามสีเขียวไว้ค่ะแต่ถ้าไม่ไหวจริงๆก็ใช้สีดำช่วยได้
โอเคสีเขียวก่อนนะคะ
หรือว่าพี่ปีนสีเดียวได้นั่นเลยค่ะขาซ้ายขาใช่ค่ะก็ขาซ้ายขึ้น
สีเขียวนะคะ โอเค
แล้วมือขวาขึ้นอีกตัวหนึ่งได้เลยนะคะพี่แนทถูกต้องยกขาซ้ายขึ้นมามือซ้ายไป ขาขาขวา มือขวาไขว้ขึ้นไปแล้วยกขาซ้ายขึ้นมานิดนึง ทีละ step ทีละ step อ่าค่อยๆไล่ขาสลับขาได้ จับด้วยกันได้ค่ะยกขาขวากลางไปไกลเลยขาขวากลางไปด้านขวา แล้วไขว้มือไปหน้าค่ะ
เย้ ปล่อยมือ ค่ะ
ยืนได้เลย
เกือบตายอ่ะ
เพราะว่าพี่ดูชิวอ่ะหายใจด้วยนะคะพี่นะถ้ามือเปียกให้ใช้ช็อปได้ลวงกำกำเฉยๆค่ะไม่มีอะไรเผื่อแบบมือเหงื่อออกแล้วมันจะลื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้น้องป่านโหดมากนะคะ ให้แนทสีดำแล้ว
ซึ่งสีดำคือเป็นห้าปียาวกว่าเมื่อกี้นิดนึง
ห้า บี ก็คือยากขึ้น A ก็คือง่ายสุด
ง่าย
อ๋อ
อ่าแล้วยกขา
เริ่ม
ใช่ขาขวาขึ้นไป
ขาซ้าย เนี่ยเหรอ เฮ้ ไม่ใช่สีเขียวแล้วก็สีดำนะคะ ผ่านไปแล้วนะ ก็ถือว่าโอเคยังไม่ยากเท่าไหร่ นี่ที่ยากตรงนู้น คือข้างล่างตรงนี้นะคะ ตอนนี้นางป่านให้เราลงมาข้างล่างนะคะ เราจะปีนที่อันนี้ค่ะ มันจะมีแบบว่า หงายหงายหน่อยอะ โอเค เดี๋ยวมาลอง อ้าย <laughs> มันหงาย ถ้าปีนเองต้องไม่ผ่านแน่เลยอ่ะ มันไม่รู้จะจับอันไหนอันไหนไง
ผ่าน เออมันจะงงว่าเราไม่รู้จะวางแผน
ใช
ปีนห่น้าผามันคือเขาเรียกว่า เวลาเราเซตอันใหม่เงี้ยค่ะเราจะเรียกมันว่า problem ที่แปลว่าปัญหาคือเราจะมาแก้ปัญหากันอ่าเส้นทางที่เราคิดขึ้นมาว่าคุณ
อ่ะฮะ อ๋อ
จะแก้ปัญหาไปถึง top ได้ยังไง ก็คือการอ่านอ่านสิ่งที่ route setter ตั้งใจให้ออกว่า route setter เขาอยากให้ไปยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืมตอนนี้น้องป่านกำลังจะให้เราปีน ห้าซี นะคะ ก็คือจะ อัพเวลขึ้นมาหน่อย ป่านบอกว่า หน่วยก้านดี จะตายแล้วเนี่ย
แล้วก็เอนตัวมานี่ ขาขวามานี่ ขาซ้ายมานี่ ขาขวาขึ้นนี่ step มันเยอะมากอะค่ะ
งงแล้ว
แค่มันบอกไว้ก่อนว่ามันงงมือซ้ายมือขวาขาซ้ายขาขวา ขาขวานั่นแหละค่ะถูกแล้วค่ะ ปึ๊บแล้วมือซ้ายเอ็นไปตัวใหญ่ ขาขวาไขว้มานี่เอาขาขวามานี่ขาซ้ายมานี่ แล้วขาขวาขึ้นมานี่ มือขวาขึ้นข้างบนเลยเอ็นขึ้นอีกทีนึง
นี่เหรอ ได้ไหมอ่ะ ตลกว่ะ โคตรยาก ถึงแล้ว อันนี้คือยากมาก
อันนี้คือสไตล์ของแท้ใช่ไหมพี่
เอออะไรเนี่ย
รองเท้าน้องกับรองเท้าพี่เหมือนกันเลย
อุ๊ย ทำไมคะผู้ใหญ่เขาไม่ใส่สีนี้หรอ
รองเท้าผู้ใหญ่เป็นสีนี้
เอ้า อายเขานะนี่ยังไม่รู้เลยอะ ไม่เด็กค่ะเขาให้ใส่เล็ก
โอเคค่ะยืนขึ้นนั่นแหละค่ะท่านี้ค่ะ
อุ๊ยตายแล้วมาปีนข้างๆด้วยอ่ะเขินน้องอ่ะ
ในกล้องนี่เห็นกันพี่เลย ขามา ประเด็นคือแล้วสักพักหนึ่งน้องแฟน
โอ้ยโอ้ยน้องน่ารักว่ะ อันนี้คือท่าปีนที่ถูกต้องนะคะ <laughs> professional <laughs> น่ารัก
หน้าน้องจริงจัง
แต่เห็นที่นี่แบบว่า ใน ไอ จี มีเด็กแบบเพียบเลย
เด็กเยอะมากๆเลย
แล้วไอ้สีที่เราต้องใช้อย่างเงี้ยค่ะ
น้องต้องใช้ทุกสีใช่ไม่ถึง
มือเขาถึงเหรอ
<laughs> ต้องใช้ทุกสีเลยค่ะ
อืม
ใช้ทุกสีแล้วบางมูฟถ้าสมมติไม่ถึงจริงๆเราช่วยดึงให้นิดนึง เราไป
อ๋อ
ใช่
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวสีอื่น
เขาไม่เจ็บมือกันเหรอ ไม่มีใครเขาเจ็บมือเหรอ
นี่ค่ะ
<laughs> อยากลองปีนเองบ้างอ่ะ
แอร์ auto belay
ใช่ ทำยังไงอ่ะ
นะคะเป็นเครื่อง save อัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องมีคนมา save เราก็ได้นะคะมาคนเดียวก็สามารถเล่นได้วิธีการใช้งานอันนี้ให้เราดึงลงมาเสร็จแล้วเราจะเอา locking ตัวนี้นะคะเกี่ยวเข้าที่ห่วงด้านหน้าของถ้าเป็นของพี่แนทจะเป็นห่วงสีส้มนะคะส่วนของหนูจะเป็นห่วงนี้ห่วงนี้ค่ะอ่าห่วงนี้
ห่วงอันนี้
ใช่ค่ะก็คือเวลาเราเปิดมันสีแดงคือประตูให้เราเลื่อนลง หมุนไปทางขวาให้สุดให้ช่องนี้มันตรงกันแล้วก็ผลักเข้ามาด้านในแบบนี้ นะคะแล้วก็เกี่ยวเดี๋ยวหนูเกี่ยวเข้าที่ตัวเองก่อนเนาะเดี๋ยวหนูทำให้ดู ตัวนี้เป็นตัวล็อกอัตโนมัติแค่ปล่อยมันก็จะล็อกอัตโนมัติแต่ว่าให้เราเช็คทุกครั้งโดยการกดลง เสร็จแล้วตัวนี้กด เอาออก วางแล้วเราก็ปีนขึ้นไปตัวนี้เวลาเราปล่อยมือเครื่องจะปล่อยเราลงมาอัตโนมัติเลยนะคะก็คือมันจะไม่แบบรั้งเราไว้นิดนึงไม่เร็วนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวปีนให้ดูแล้วปีนขึ้นไปครึ่งทางให้ดู โอเค อ่าฮะ อ่ะสมมติถ้าหนูลงหรือว่าหนูหล่นนะคะก็แค่นี้ แล้วก็ยืนถึงพื้นพอเสร็จแล้วเอาอันนี้กลับขึ้นมาเกี่ยวเข้ากับห่วงเดิม แล้วค่อยเอาออก แค่นี้อย่าปล่อยออกมาแบบนี้ไม่งั้นมันเด้งขึ้นไปเลยแค่นี้
เดี๋ยวจะลองคนเดียวใช่ไหม เดี๋ยวดูจ้าจะรอดไหม โอเคคราวนี้เดี๋ยวนะจะลองปีนคนเดียวนะคะ รอดเปล่าไม่รู้ ห้า ซี เหรอ นะจะลองเป็นสีน้ำเงินแล้วกันนะ ลงมา
เกี่ยวได้ไหมครับ
เดี๋ยว
ลุยได้เลยค่ะเออเกี่ยวไปเลยครับ
นี่ ครั้งแรกต้องรอด
ลองดูครับ
<laughs> ขอบคุณนะคะ
ได้น้ำเงินเหลืองนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ของเราได้ส้มเขียว
น้ำเงินเหลือง เดี๋ยวนะจะลองขึ้นไปนะ ใช้ auto belay เองนะคะ ก็ผ่านแล้วก็รอสิ่งที่ยากของการที่ belay เองมันคือมันคือที่พอเวลาตอนที่เราปีนเนี่ยค่ะ ตอนที่มีน้อง belay น้องป่านเข้ามาใช่ปะเขาจะช่วย direction แนวทางให้เรา แต่พอเราไม่มีเนี่ยเราต้องปีนคนเดียวใช่ไหม Direction ของเรามันก็ค่อนข้างยากแล้วเราจะต้องใช้แบบ ความรู้สึกส่วนตัวเองว่าตรงไหนที่เราจะจับได้ตรงไหนที่เราจะปีนได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะยากที่สุดตรงที่พอถึงจุดสูงสุดแล้วเราก็จะต้อง หงายตัวลงมาเองจากความสูงระดับนั้นนะคะ มันก็จะเหวอๆนิดนึงนะแต่ว่าความสนุกมันอยู่ตรงนั้นแหละค่ะเดี๋ยวแนทไปเล่นต่อทั้งๆที่ตอนนี้ มือสั่นแล้วก็เจ็บมือมากเลยนะคะมือแบบแดงมาก โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นัทก็ปีนปีนหยุดหยุดมาประมาณสองชั่วโมงแล้วนะคะคือใจอะไหวขาไหวนะคะแต่มือนัทน่ะ เจ็บจริงไม่ไหวอันนี้คือแป้งนะคะแบบกันแบบกันลื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่มือมันสั่นมากแล้วมันก็แบบเหมือนมันพองอ่ะมันเจ็บจริงคือวันนี้ก็คงจะต้องเอามาฝากนะคะแค่นี้ก็ climbing นะคะที่นัทเล่นนะคะชื่อของเขานะคะก็คือ Urban Playground นะคะยังไงก็อยากให้ทุกคนเข้ามานะคะก็ดู นะมีข้างล่างตรงนั้นข้างล่างก็จะเป็นพวกแบบ advance นะพวกแบบเก่งๆแล้วอะไรเงี้ยข้างบนค่ะเลเวลเหมือนกันแต่ว่าช่วงมันจะสั้นกว่ามันก็จะทำให้เราปีนง่ายขึ้นนะก็สำหรับวันนี้นะคะ <laughs> น้องป่านน้องป่านไปไปสอนเด็กแล้วนะคะเด็กก็มาเล่นได้นะแล้วก็สำหรับวันนี้ Audrey on Air นะคะก็ต้องลาไปก่อนนะคะถ้าใครชอบคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ค่ะสำหรับวันนี้ Audrey on Air ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บาย เจ็บมืออะ